สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาสอนวิธีการตั้งขนาด Font ของตัวเครื่องนะครับผม ก็ใช้ได้กับ vivo ทุกรุ่นเลยนะครับ ก็วิธีการตั้งค่าให้ Font เราใหญ่ขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับ ตัวอักษรใหญ่ๆนะครับ ที่ใครที่ต้องการตัวอักษรที่ชัดเจนนะครับ เด่นยิ่งกว่านี้นะครับ วิธีการตั้งค่า ขั้นตอนแรกก็คือเข้าไปที่ธีมนะครับผม แล้วก็ มันจะขึ้นหน้าแนะนำอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นบางตัว จะไม่ขึ้นอย่างนี้ แล้วแต่เวอร์ชั่นของตัวธีมนะครับ ก็แตะไปที่ภายในเครื่องนะครับผม แล้วก็เลือกที่แบบตัวอักษร ภายในเครื่องนะครับ นี่นะครับก็จะมี ระดับพื้นฐานนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือระดับที่ เราสามารถเข้ามาปรับได้โดยการกดตัว T นะครับข้างบนเนี่ยครับ ก็สามารถปรับได้ใหญ่สุด นะครับ ใหญ่สุดเลย นี่นะครับ ตัวอักษรก็ใหญ่ๆก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผม ใหญ่ขึ้นมากเลยนะครับ แต่ถ้ายังใหญ่ไม่พอนะครับ ก็ไปที่ Play Store นะครับผม แล้วก็ติดตั้งแอปที่ใช้ชื่อว่า Big Font นะครับ พิมพ์ไป Big Font นะครับ จะเป็นตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ หลักๆผมก็จะใช้ตัวสีเหลืองนะครับ ติดตั้งรอสักพัก เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับผมเข้ามาที่เปิดแอปมานะครับ มันก็จะเข้ามา ที่ Big Font นะครับ แล้วก็จะมีขนาดให้เลือกนะครับผม ตั้งแต่ขนาด 85% 1 115% นะครับ 90% จนถึงขนาด 200% นะครับ ก็มีนะครับ เพียงแค่ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนขนาดที่ต้องการที่จะใหญ่มากๆนะครับ ก็กด ไปที่ Apply นะครับ แล้วตัวเครื่องเนี่ยมันจะให้เรา กด Enable เพื่อกดอนุญาตให้แก้ไขระบบนะครับ กดกลับอีกทีนึง นะครับ แล้วก็กด ใช่นะครับผมสักพักหนึ่งเครื่องก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นบางเครื่องมันก็จะให้เรารีสตาร์ทรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อให้ตัวอักษรมันใหญ่ตาม ตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการ เปลี่ยนขนาดตัวอักษรหรือว่า Font ภายในเครื่อง สำหรับ vivo นะครับผมก็ใครดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ สวัสดีครับ